สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ เดี๋ยว เช้านี้ก็งานวันแรกนะเมื่อวานก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จัดสถานที่กางเต็นท์นี่ หาเต็นท์มากางหาสถานที่ก็ได้ตรงนี้ได้นะเมื่อวาน เดินทางมาถึงก็ครึ่งวันแล้วนะเมื่อวานถึงช่วงเที่ยง จัดสถานที่อะไรก็เสร็จบ่ายสองบ่ายสามแล้ว หรือแต่แค่พวกกันชนถังน้ำมันออก เฉยๆ นะ ก็งานวันนี้วันแรกเดี๋ยวมาดูกันนะว่า6-7 วันนี้จะเสร็จไหมนะครับ ที่สระแก้วนะสระแก้วอำเภออรัญนะครับ อำเภออรัญนะตำบลผ่านศึกนะ ตำบลผ่านศึกของเดือนธันวานะเดือนธันวานี่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวพากลับกล้องดู นี่ รถเดิมเป็นซูโม่นะซูโม่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะใส่หัวเป็นซีรีส์700หัวเครื่องเกียร์นะ หัวเครื่องเกียร์ นี่นะฮะ ก็ยกดัมเมื่อวานรื้อไอ้นี่ออกนะ รื้อบาอ้อย บาอ้อยก็อยู่นู่นแหละ รื้อออกนะฮะ นี่นะครับ หาเต็นท์มากาง นะ ก็เดี๋ยวเช้านี้จะยกหัว หรือเจ้าซูโม่ออกทั้งหมดนะหรือออกเคลียร์ถ่างคัสซีนะ คัสซีซูโม่ในเริ่มตั้งแต่ KT นะฮะ KT จะได้อยู่ประมาณ87นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะฮะ มาดูนะฮะเดี๋ยวจะวัด ความกว้างนะเริ่มตั้งแต่ KT ไปยัน ฮีโน่เมกานะสิงห์เทค KT S18 ซูโม่คัสซีจะเท่ากันหมดนะ วัดยังไงนะฮะก็วัดนี่นะอันนี้คือ เฟรมหน้านะ เกี่ยวฝั่งนี้ นี่ แล้วก็ดึงมาแถบนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่นะเอาตลับเมตรหลุด เดี๋ยว สักแป๊บนี่นะเกี่ยวฝั่งนี้ นอกนะแถบนอกนะ ยาวมาถึงฝั่งแถบนอกเห็นไหมมันก็จะได้อยู่ประมาณ87นะ87ไล่ตั้งแต่ KT มาเลยนะ ไล่ตั้งแต่ KT มานะ KT S18 ซูโม่สิงห์เทคฮีโน่เมกาคัสซีจะกว้างเท่ากันนะฮะ จะกว้างเท่ากันนะครับ
ผมเห็นแล้วตาดำ
อันนี้นะ เดี๋ยวหลายคนก็ถามว่า KT ทำได้ไหมถ้าคัสซี87ทำได้นะ ทำได้ ถ้าเป็นล็อกกี้ก็คัสซี84 85ก็ทำได้นะ ถ้าคัสซี82นี่ถือว่าเล็กไม่ได้นะฮะมันเป็น คัสซีเล็กมาก นะครับ
ลงตรงไอ้นั่นพอดีที่เบรกรถอ่ะ
ก็ เดี๋ยวพา แต่ หัวอยู่ฝั่งนู้นนะหัวอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวพาไปดูหัว เนี่ยเดี๋ยวพาเดินมาดูหัวนะ นี่ เดี๋ยวหัวซีรีส์700ชุดใหม่นี่เดี๋ยวผมจะรื้อฝั่งนี้นะ เมื่อวานรถก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ไม่ได้นะมันติดหลังคาติดอะไรหมดเลย เดี๋ยวจะรื้อหัวชุดนี้ออกวางไว้ตรงนี้นะ แล้วเวลาประกอบก็เดี๋ยวเอารถคีบอ้อยเกี่ยวไป ก็ไม่ไกลนะเกี่ยวออกมานี่ถนนนี่ ถนนนี่ แล้วก็รถอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเข้าทางนี้ไปได้นะ ก็ประมาณนี้นะฮะงานที่สระแก้วอุปสรรคมีก็ต้องหาวิธีให้จนได้นะ หาวิธีทำให้จนได้นะฮะ นี่นะ เข้าช่องนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจะใช้รถคีบอ้อยนี่แหละ นะ ยก ที่นี่นะก็จะงานเสียวๆนิดนึง นะครับแต่ช่างบอยดันให้ได้เสมอนะ ได้กระเด้งแน่นอนนะสถานที่ก็พร้อมแล้วเมื่อวานจัดแจงกันเรียบร้อยทำคำดงคำดำอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมารอชมกันนะ ก็ใครรับชมอยู่จังหวัดไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะแล้วก็FC สระแก้วมีก็เข้ามาเที่ยวเล่นได้นะฮะ บ้านหนองปลือนะบ้านหนองปลือ ตำบลผ่านศึกอำเภออรัญนะ อำเภออรัญบ้านสี่หมีนั่นเองบ้านสี่หมีนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาเที่ยวเล่นได้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม